เอาละครับเดี๋ยวปล่อยปลานิลอีกถุงหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะ มาหาซื้อปลาไปปล่อยนะครับมาที่กรมประมง ของจังหวัดนครราชสีมา ครับเดี๋ยวมาซื้อปลาไปปล่อยกันครับเขากำลังลงปลากันเต็มเลยครับ เดี๋ยวจะซื้อปลาไปปล่อยที่สวนกันครับ มาเช้าๆยังมีเยอะอีกครับ พี่ปลานิลถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ100
ครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับครับ อ๋ออันนี้มีปลาจาระเม็ดด้วยครับ ปลาบึกก็มีครับ มีจาระเม็ดมีปลาบึกนะครับ อ๋ออันนี้ปลาสวายนะครับ น่าจะถุงละ100 บาทเหมือนกันนะครับ โอ้มีปลาสวายด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อปลานิลไปปล่อยกันนะครับกับปลาตะเพียนนะครับที่มีปลาตะเพียนไหมครับ
มีครับมีสองไซส์ครับไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ครับ
ครับ ครับ โอ้ทางนี้ก็มีปลาดุกนะครับปลาดุกบิ๊กอุยครับ โอ้เต็มเลยครับเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยที่ทุ่งนากันครับที่สวน ที่บ่อของเรานะครับ โอ้เต็มเลยนะครับ อันนี้บิ๊กอุยนะครับปลาดุกบิ๊กอุย ครับมาที่ ประมง ที่จำหน่ายสัตว์น้ำนะครับของโคราชนะครับ ครับ มีทางนู้นก็จะเป็น ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียน อ๋ออันนี้เป็นปลารวมนะครับเป็นปลาจีนมีปลาจีนปลานิลปลาในนะครับปลารวมนะครับ ก็ ตอนเช้าๆก็ยังไม่ค่อยมีคนเข้ามา ดูปลาซื้อมากเท่าไหร่นะครับ พอดีเราจะรีบไปปล่อยที่ไปทุ่งนาทางนี้มีปลายี่สกด้วยครับ นี่ปลายี่สกครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจจะมาซื้อก็มาได้นะครับที่ประมงจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ แถวแถวสวายเลียงนะครับที่โคราชนะครับเอาครับว่าจะไปปล่อยปลานะครับวิ่งผ่านมาก็เจอนี่แหละครับชาวบ้านเขา มายกยอหาปลากันเต็มเลยครับนี่ครับมาดูนะครับขายปลาซิวน้อยเอาไปมกจักกิโลขายโลเท่าไหร่ครับ
โล60จ้ะเอาไหมคะ
เดี๋ยวให้แม่แกมาซื้อครับ
เพิ่งเอาขึ้นมาใส่น้ำแข็งกลัวมันตาย
ครับ ปลาขาว
ขาวน้อยจ้ะ
ครับ
ไม่ขมนักยาย
ครับ
60 บาท
เดี๋ยว
60จ้า
เดี๋ยวเดินพาเดินดูพาชม คนยกยอครับมากันเต็มเลยครับเต็มท้องทุ่งเลย ครับ ปล่อยให้แม่แกซื้อปลาหน่อยไปเดี๋ยวไปมกกิน นี่แหละครับยกกันใหม่ๆขายกันตรงนี้เลยครับ โอ้ได้หลายไหมยายโอ้ปลาขาวน้อยขึ้นเต็มเลยเนาะ น้ำมันกำลังลงหรือว่ายังไงนี่ครับ นี่ได้หลายไหม โอ้ยพากันลงกันเต็มเลยครับโอ้โหมากันบาดมีงานเลยบุญเลยครับนี่ครับ ยกกันเต็มเลย <laughs> โอ้นี่กระชังปลาครับ โอ้นี่ครับเต็มเลย โอ้นี่ครับคน ได้กันทุกคนเลยครับ โอ้ดูเจ้านี้หน่อย โอ้ได้หลายไหมพี่ โอ้นี่ได้หลายอยู่ครับ นะครับดูครับคนชาวบ้านครับน้ำมันลงครับพากันมาหาปลากันเต็มเลยครับ นี่ครับหาตรงนี้ขายกันตรงนี้เลยครับ โอ้นั่นนะได้เต็มเลยครับขาวๆนี่ล่ะ ทางนี้ล่ะ โอ้ทางนี้มาหนึ่งตัวครับหนึ่งแต้มสองแต้ม
กลัวอวดเขา
<laughs> โอ้กลัว เอากล้องจักหน่อยเนาะ
เออมันไม่ยอมอวดอ่ะ
อ๋อเอาอีกจักหน่อยเอางั้นเดี๋ยวอีกจักรอบ โอ้ทางนี้ก็ได้รอบนี้ได้หลายตัวครับ
กระชังของใครแล้วนะ
อันนี้ก็ได้นี่ของหน้าก็ได้
นั่นแหละเอาเขาให้ไหนน่ะ
เอาโลนึงครับนี่เดี๋ยวดูเขายกปลาโอ้โหได้เต็มเลยครับ เดี๋ยวซื้อเอาไป
เอาไม่ง่ายหรอวะนี่เนี่ย
มกสักกิโล นี่ครับ นี่เต็มเลยปลา ขาวน้อยครับ โอ้โหพากันมายกกันเต็มเลยนะครับขายกันดีด้วยนะครับ ยกเซตแล้วขายกันเลย <laughs>
เออ มาก็ลงนี่เถอะ
โอ้เต็มเลยครับนี่ครับ มันไหวไหม
ไหวครับ เป็นโลครึ่งเนาะ ครับจะได้ตังค์
ครับ
ครับเดี๋ยวแบ่งให้คนละถุง
นี่ สดๆเลยครับ โอ้เต็มเลยมีปลาอะไรบ้างโอ้ปลาเต็มเลย
สดๆจากหนอง
ครับ
ปลาขาวน้อยครับ เป็นปลาขาว โล60 บาทครับ มีอยู่ครับ
ครับก็ มาถึงนาถึงสวนแล้วนะครับ วันนี้มาปล่อยปลาครับ เดี๋ยวให้พ่อแกปล่อยปลากัน เอาปลามาปล่อยเดี๋ยวเผื่อมันโตๆเดี๋ยวค่อยมา จับกิน หรือปล่อยไว้ให้มันมีธรรมชาตินะครับ ปล่อยแล้วปลาตะเพียน1ถุงนะครับ วันนี้ซื้อมาปล่อยเพิ่มอีก4ถุงนะครับ ครั้งที่แล้ว เอามาปล่อยแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้เรามาปล่อยปลาครับ เดี๋ยว รีบๆโตนะครับ ก็มีตัวตายติดมาบ้างครับ เพราะว่าเดินทางไกลครับ มาจากโคราชมาด่านขุนทดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวปล่อยปลานิลอีกถุงหนึ่งนะครับ ครับก็ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หนึ่งเสียงของท่านผมดีใจมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ